ครับก็คลิปนี้ก็สิมารีวิวให้ กับพี่น้องชาวรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับเนาะก็ก็สิมี เมื่อวานแกะไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิว ปัญหาตู้ นวดของ รถเกี่ยวแตกร้าวนะครับเนาะก็คันแตกร้าวแล้วก็สิมีปัญหากับการเกี่ยวนะครับ ก็พี่น้องท่านใดก็สิรู้จักดีถ้าเกิดว่า มีปัญหานี้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่ หรือว่าเพื่อนช่างที่ มีความรู้หลายกว่านี้คันเว้าผิดก็ เลื่อนผ่านนะครับเนาะขออภัยที่ บางท่านก็อาจสิ เข้าใจบ่ตรงกับผมนะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็สิต้องมาเบิ่งว่าเสาตู้นะครับก็มีอะไรสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าการเปลี่ยน นะครับการเปลี่ยนก็บ่ใช่ว่าจะง่าย ก็บ่ใช่ว่าจะยากเกินไปนะครับเนาะ หลังจากที่เราถอดแล้วนะครับ การถอดนะครับเนาะการถอดก็จะมี หลักๆนะครับหลักๆก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็สิเว้าถึงเรื่องการ ตู้นวดก่อนนะครับตู้นวดของรถเกี่ยวนะครับผมก็จะให้เบิ่งไกลๆนะครับ นี่ก็ช่วงเช้าอยู่แสงก็อาจจะบ่ค่อยดีนะครับขออภัย ก็ก่อนอื่นก็ต้องมาเบิ่งแผลนะครับ ที่เกิดปัญหาให้สร้างปัญหาให้กับ รถเกี่ยวนะครับซึ่งเราแตกแล้วเสียทรงแล้ว ก็สายพานตรงนี้ก็สิมาดึง ตัว คายคอนะครับมันก็สิเกิดปัญหาย้อนย้อนสอนกัน สายพานใหม่นะครับหรือว่า เสียทรงนะครับนั่น ถ้าเกิดว่าเราบ่ซ่อม ปัญหาใหญ่ก็จะตามมานะครับเสียเวลา นะครับเนาะบางท่านก็อาจจะเชื่อมไว้แต่วันนี้ก็รอเชื่อมมาครั้งหนึ่งแล้ว ก็บ่รอดครับ เชื่อมสองครั้ง ก็บ่รอดครับนี่ก็รอยด้ามก็ยังก็ยังแตกอยู่ครับรื้อออกมาแล้วก็ยังแตกอยู่ ก็พี่น้องท่านไหนที่ ต้องเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนเนาะครับเนาะ เสาตู้ ของรถเกี่ยวก็จะมีปัญหา กับการถอดเปลี่ยนนะครับสำหรับการถอดเปลี่ยนก็จะมีการเจียออกนะครับเนาะ เจียรอยรอยเชื่อมเดิมนะครับ เจียออก นะครับเนาะเจียออกจาก ส่วนว่าส่วนบนนะครับส่วนบนก็จะเชื่อมมา เชื่อมมาลายนี้ครับ จะให้เบิ่งริมในนะครับเนาะ ริมในก็จะมีตรง ตรงมุมนะครับ ตรงมุม ซึ่งเราก็ บ่สามารถใช้หินเจียหรือว่าลูกหมูเจียออกได้นะครับเนาะ บาง บางแผล บางแผลก็จะเจียได้นะครับ ตรงมุมด้านในนี่ก็ ก็บ่สามารถใช้ลูกหมูแหย่เข้าไปเจียได้นะครับ ต้องใช้แก๊สนะครับเนาะ ก็ต้องใช้แก๊ส ต้องไฟใช้ไฟแก๊สซอยนะครับ เพราะว่า ลูกหมูเราก็เจียได้เฉพาะที่โล่งๆนะครับ ส่วนตรงมุมตรงหลืบ ลูกหมูก็บ่สามารถ เจียได้นะครับ นี่ครับรีวิวก่อนเจียนะครับเนาะก่อนรื้อออก ก็จะมี ตรงนี้ตัวนี้เพิ่นบ่ติดมาให้นะครับเนาะเพิ่นถ้าต้องเลาะแล้วก็เก็บ มาใส่เองนะครับเนาะเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยเพิ่นบ่มีมานะครับเนาะเพิ่นมีให้เฉพาะโครงเสานะครับบ่บ่สมบูรณ์ปานใด ครับเนาะตรงนี้ก็บ่มีนะครับเนาะ ตรงนี้ตรงยึดน็อตตรงนี้ก็บ่มีนะครับ ก็ปัญหานะครับเนาะก็ มีไว้แก้นะครับ มีไว้แก้ คันเราบ่แก้นะครับ หลังจากรื้อแล้วปัญหาบ่ได้มีแค่เสาตู้นะครับ ปัญหาก็สิมีเพิ่มมาพี่น้องก็อาจจะทราบหรือว่าอาจจะบ่ทราบนะครับ ซึ่ง หลังจากถอด คานหน้าแล้วนะครับเนาะ งานก็งอกนะครับเนาะตรงนี้เหลือนิดเดียวนะครับเนาะ พอแต่รื้อมาแล้วเราก็เห็นเฟืองในครับปกติมันสิเต็มนะครับประมาณสัก ประมาณสักแปดมิลนะครับเนาะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสองมิลกว่าๆนะครับสามมิล เนี่ยก็ถือว่างานงอกแล้วนะครับเนาะ งานงอกครับ ก็ได้เข้ามา maintenance เข้ามาเบิ่งตรงนี้ไอ้ตรงเสาตรงนี้ก็สึกนะครับเนาะ แต่ว่าสามารถมีเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้สั่งจากศูนย์ บางคนก็อาจสิบ่รู้จักว่าสิซ่อมจั่งใดนะครับตัวนี้เสานี้มีสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สั่งในศูนย์นะครับบ่จักร้อยนะครับเนาะก็ เราก็สิติดเสามาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ก็สิ มีเพิ่มเติมมาอีกนะครับ หลังจากถอดคานหน้าแล้วนะครับเนาะ ซึ่งก็ใช้เวลา พอสมควรนะครับเนาะบ่บอกว่าเท่าใดดอกผมก็บ่ได้ตั้งนาฬิกา ครับพอสมควร ถอดปากมาแล้วนะครับ มองเห็นปัญหานะครับเนาะ ปัญหากับพื้นสอดนะครับเนาะพื้นพื้นข้อสอด ตรงนั้นก็สอดนะครับเนาะตรงริมๆสุดก็ ก็คงต้องปูปากนะครับ ไหนๆก็ ไปถอดมาแล้วนะครับปูปากแก้ปัญหาปูปากซะก่อน ก่อนสิเก็บงานเข้าไปคืนนะครับเพราะว่าการถอดก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับเนาะถอดก็ถือว่า ผู้ชำนาญการก็ถอดยากอยู่นะครับเนาะผู้มีความสามารถก็ ผู้เคยเฮ็ดก็บ่ยากแรงปานใดนะครับ แต่ตรงนี้ก็สิมีปัญหาของ เฟืองมันพันเนาะครับเนาะ ฝั่งขวาฝั่งคนขับนี่เฟืองมันจะพันอุ้มลุ่มเลยนะครับ ครับผมก็สิแก้ปัญหาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับด้วยการปิด ปิดช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งอีกขั้นหนึ่งปิดก็โอเคใช้ได้ครับ ตรงนี้ก็สิปิดเพิ่มนะครับเพราะว่าเฟืองมันมัก มาพันนะครับเนาะ กันสึกก็หมด แทบจะบ่มีประโยชน์นะครับ แก้ไขใหม่นะครับเนาะจาก ตรงนี้ ตาก็โอเคปัญหาตรงไหนที่มันสิแตก ผมก็สิพยายามเก็บเพิ่มนะครับเนาะ รื้อมาปุ๊บลูกลอกหน้าก็มีปัญหานะครับเนาะ การส่งขับอยู่ก็ พอแต่สิบ่เป็นหยังคือจั่งขับใช้งานปกติถอดมาก็ได้รับความเสียหายนะครับก็ต้อง ก็ต้องซ่อมนะครับเนาะถอดเปลี่ยน ครับ ก็ภาพรวมก็ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะสำเพาะ เฉพาะ ขออภัยนะพี่น้องแสงก็ ตกเสานะครับเนาะแสงก็หยอดหน่อยแน่นิดนึงนะครับ ครับ ก็บ่ได้รื้อถึงขนาดนี้เนาะครับเนาะไอ้ส่วนเนี้ย ไอ้ส่วนนี้ผมรื้อมาทำความสะอาด ห้องเครื่องยนต์นะครับเนาะ ผมรื้อมาทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์แล้วก็เช็ค ความบกพร่องบางอย่างนะครับเนาะเฉพาะส่วนของเครื่องยนต์นะครับบ่เกี่ยวกับ งานเสาข้อนะครับงานเสาตู้ ขออภัยครับงานเสาตู้หนวด ของลูกเกี่ยว อันนี้ก็ แต่งานของลูกเกี่ยวหลักๆก็ก็ต้องมีการถอด คานหน้านะครับเนาะซึ่ง ต้องถอดคานหน้าออกนะครับเนาะการทำงาน ถอดคานหน้าออกก็จะสิมองเห็นปัญหานะครับเนาะว่าเราสิเข้าทำงานจั่งใด ถอด ปาก ถอดข้อ ถอดคานหน้าออกนะครับเนาะก็ก็จะมองเห็นแล้วก็สิเข้าทำงานได้นะครับ ซึ่งก็ ต้อง ติดตามนะครับตอนต่อไปก็คลิปนี้ก็ สิแกะมาให้สำหรับพี่น้อง ที่มีปัญหาเสาตู้แตกนะครับเนาะว่าสิแก้ปัญหาด้านใด จะเปลี่ยนตู้ใหม่หรือจะซ่อมเสาตู้นะครับก็ได้พิจารณานะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่รับชม คลิป จนจบนะครับก็ ท้ายนี้ก็ บ่มีหยังนะครับเนาะเฮาก็ ว่างนะครับเนาะเฮาก็ซ่อมไว้ เพราะว่าใกล้หน้างานก็ ใกล้หน้านานะครับใกล้ลงเกี่ยวก็สิมีปัญหาเรื่องเวลานะครับเนาะเวลาการซ่อมบ่เพียงพอ กระชั้นชิดก็ทำแบบรีบๆร้อนๆนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็ ว่างจากการเก็บเกี่ยวเราก็ทำ เก็บซ่อมงานไว้เลยแล้วครับเพราะว่าเราก็ค่อยๆเฮ็ดไป ครับ ผมนี่ก็ขอสวัสดีครับ